สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ iPad Pro รุ่นใหม่นะคะ ปรับปรุงมาจากรุ่นปี 2018 ที่วางขายมาปีครึ่งแล้วค่ะ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะคะ จากดีไซน์ใหม่ที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นจอเกือบทั้งหมดนะคะ ซึ่งจอก็สวยมากละเอียดมากค่ะ ไม่มีปุ่ม Home ค่ะ ใช้ Face ID ในการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกนะคะ หันมาใช้ USB Type C แทน แล้วก็ Apple Pencil Gen ใหม่ที่เชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จด้วยแม่เหล็กค่ะล่าสุดนะคะ Apple ก็อัปเกรด iPad Pro ให้เก่งกาจขึ้นไปอีกค่ะ ยังยึดดีไซน์เดิมนะคะ มีขนาดหน้าจอ 2 ขนาดเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ 11 นิ้ว แล้วก็ 12.9 นิ้วนะคะ อัปเกรดกล้องอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อุปกรณ์ของ Apple เนี่ยมาพร้อมกับ LiDAR Scanner ค่ะ ดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาขนาดน้ำหนักสี จะมีจุดสังเกตเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า ซึ่งก็คือกล้องหลังนั่นเองค่ะ กล้องหลังในรุ่นนี้นะคะ ขยับขึ้นมาใช้กล้องคู่แบบ iPhone 11 นะคะ แต่ว่าจะมีเซ็นเซอร์ที่หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเพิ่มเข้ามา สิ่งนี้ก็คือ LiDAR Scanner นั่นเองค่ะ การจัดวางกล้องหลังนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบสี่เหลี่ยมเหมือนกับที่เราเห็นใน iPhone 11 Pro ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ซู่ชิงจะมารีวิวแบบเจาะลึกให้ดูค่ะ หน้าจอด้านหน้าเนี่ยก็ตามขนาดเครื่องเลยนะคะ 11 นิ้วแล้วก็ 12.9 นิ้วค่ะ เลือกเอาตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ หน้าจอมีชื่อเรียกว่า Liquid Retina นะคะ เป็นหน้าจอที่มีความแม่นยำของสีสูงตามมาตรฐานของ DCI P3 ค่ะ Refresh Rate สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 120 Hz แปรผันตามการใช้งานอัตโนมัติค่ะ รองรับเทคโนโลยี True Tone นะคะ ที่จะเปลี่ยนสีของหน้าจอไปตามสภาพของแสงณเวลานั้นๆค่ะ ใครที่ใช้ iPad Pro อยู่แล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องบรรยายนะคะว่าหน้าจอสวยแล้วก็ละเอียดแค่ไหนค่ะ มาดูเรื่องกล้องนะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็ยังเป็นกล้องเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เป็นกล้องชุดเดิม True Depth แล้วก็ Face ID นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะก็คือกล้องหลังค่ะ ที่เป็นกล้องคู่ มีกล้องหลักนะคะ แล้วก็ Ultra Wide ค่ะ แต่คุณภาพของกล้องเนี่ยจะ drop ลงมาจาก iPhone 11 เล็กน้อยนะคะ ไม่สามารถถ่าย Portrait Mode จากกล้องหลังได้ แล้วก็ไม่มีระบบกันสั่น OIS ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายภาพจากกล้องของ iPad Pro รุ่นนี้กันค่ะ พอทดลองถ่ายภาพเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า iPad Pro รุ่นนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพได้คุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าปกติแล้วเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยได้ใช้กล้อง iPad ในการถ่ายภาพกันสักเท่าไหร่ก็ตามค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะก็คือ LiDAR Scanner นะคะ ซึ่งก็จะชื่อคล้ายๆกับที่เราได้ยินบ่อยๆว่า Radar ใช่ไหมคะ แต่ LiDAR เนี่ยย่อมาจาก Light Detection and Ranging หรือว่าแปลง่ายๆนะคะก็คือการวัดระยะด้วยแสงค่ะ ในขณะที่ Radar เนี่ยจะย่อมาจาก Radio Detection and Ranging หรือว่าการวัดระยะด้วยคลื่นวิทยุค่ะ หลักการทำงานของ LiDAR Scanner ตัวนี้นะคะก็คือการฉายลำแสงเลเซอร์ออกไป แล้วก็วัดว่าลำแสงนั้นสะท้อนกลับมาด้วยระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็วัดได้ละเอียดในหลักนาโนวินาทีเลยค่ะ ให้ความแม่นยำสูงมากพอที่จะบอกเราได้นะคะว่าสิ่งของรอบๆตัวเรานี้อยู่ห่างจากตัวเครื่อง iPad เท่าไหร่ ตัวไหนอยู่ลึกกว่าตัวไหนค่ะ เพื่อให้เราได้ประสบการณ์ในการใช้งาน AR ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด เมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ไม่มี LiDAR Scanner ค่ะ ใครเคยใช้แอป AR มาบ้างแล้วนะคะ ก็น่าจะเคยสังเกตว่าเวลาที่เราเปิดเข้าแอปครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องสแกนเพื่อหาพื้นผิวแล้วก็ระนาบต่างๆก่อนนะคะ แต่ว่า iPad Pro เครื่องนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการสแกนเลยค่ะ เพราะว่ามันสามารถที่จะ detect ได้เร็วมากเลยนะคะ มองหามุมมองหาระนาบให้เราด้วยค่ะทำให้เราวัดระยะสิ่งของต่างๆได้ง่าย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะคะ ก็คือแอป Measure ที่มาพร้อมกับเครื่องอยู่แล้ว ใช้ในการวัดระยะต่างๆเนี่ยพอใช้ iPad Pro เครื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเราสามารถวัดทุกอย่างเนี่ยได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักพัฒนาแอป AR เนี่ยก็จะต้องเขียนอัปเดตมารองรับ LiDAR Scanner ด้วยนะคะทำให้ตอนนี้ในตลาดเนี่ยยังมีแอป AR ที่รองรับการใช้งาน iPad Pro ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าในอนาคตก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่า AR มาแน่ แล้วก็ที่น่าจะมาแน่ ๆ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการนำเอา LiDAR Scanner มาใส่เอาไว้ใน iPhone ด้วยค่ะ CPU ก็แรงขึ้นนะคะ หันมาใช้ A12Z Bionic นะคะ ที่ปรับปรุงการประมวลผล ซึ่งมีทั้งการประมวลผลทั่วไป การประมวลผลกราฟิกนะคะ แล้วก็ Neural Engine เพื่อการใช้งาน AR ที่ต้องพึ่งพลังประมวลผลอย่างหนักเลยค่ะ มาดู Apple Pencil กันบ้างนะคะ รองรับ Apple Pencil Gen 2 นะคะ เชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จด้วยแม่เหล็กทั้งหมดค่ะ วาดเขียนสะดวกแม่นยำมาก ซู่ชิงวาดภาพบน iPad Pro ทุกวันนะคะ แล้วก็พบว่ามันวาดภาพได้ดีมาก ลากเส้นอะไรทุกอย่างเนี่ยเป๊ะตามที่ใจเราชอบเลยค่ะ ก็มาพร้อมกับราคา 4,490 บาทค่ะ Apple Pencil นี้อีกอย่างที่ต้องพูดถึงนะคะก็คือ iPad OS เวอร์ชันใหม่ค่ะ ซึ่งตั้งแต่เวอร์ชัน 13.4 เป็นต้นไปนะคะ สามารถที่จะใช้สิ่งที่เรียกว่า Apple Magic Trackpad แบบนี้นะคะ ใครที่มี Trackpad แบบนี้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับ iPad Pro ได้แล้วนะคะ เวลาที่เราเอา นิ้วลากไปบน trackpad เนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบ cursor กลมๆ บนหน้าจอ iPad Pro ไปด้วยนะคะ ที่ชอบมากก็คือเวลาที่เราลาก cursor ไปอยู่เหนือปุ่มเนี่ยมันจะคลุมพื้นที่ปุ่มใหญ่ขึ้นค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังจะกดปุ่มนั้นๆนะคะ ควบคุมได้ง่ายแล้วก็แม่นยำค่ะ มี gesture ให้ใช้งานได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่นการลากตารางใน Excel คลิกซ้าย คลิกขวาได้นะคะ เรียนรู้กันนิดนึง บาง gesture เนี่ยก็จะคล้ายกับ trackpad บน Mac OS นะคะ แต่ว่าบาง gesture เราต้องเรียนรู้ใหม่ค่ะ อย่างเช่นการกลับหน้า Home นะคะ เนื่องจากว่า Mac OS มันไม่มีหน้า Home ใช่ไหมคะ หรือว่าการเปิด Multitask หรือว่าเลื่อนไปแอปถัดไปอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็จะต้องเรียนรู้เพิ่มนะคะ อาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้ gesture ใหม่ๆ สักหน่อยค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เรียนรู้ทำได้คล่องแคล่วแล้วเนี่ย การทำงานก็จะง่ายดายขึ้นเยอะค่ะคำถามที่น่าจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนตอนนี้นะคะ ก็คือแล้วจะต่อ trackpad ให้กับ iPad Pro ทำไม ดูมันไม่น่าจะสามารถพกได้ง่ายดายอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า Accessory ที่เปิดตัวออกมาพร้อม ๆ กับ iPad Pro รุ่นนี้ แล้วก็เรียกเสียงฮือฮาได้เยอะมาก ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Magic Keyboard ค่ะ Magic Keyboard เนี่ยเป็นเคสคีย์บอร์ดสำหรับ iPad Pro ครั้งแรกนะคะที่มี trackpad ติดมาให้ด้วย เรียกว่าใส่เคสแล้วก็เหมือนกับเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลยนะคะ มีปุ่มคีย์บอร์ดที่เป็นปุ่มปกติ มีไฟ backlit ที่ปุ่ม มีพอร์ตชาร์จ USB-C แยกต่างหากให้ทำให้ iPad Pro มีพอร์ต USB-C ว่างเอาไว้เสียบอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ได้นะคะ ปรับองศาหน้าจอที่เหมาะกับการทำงานได้อย่างอิสระเลยค่ะ Magic Keyboard เนี่ยก็จะมาวางขายเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็จะทำให้หลาย ๆ คนได้ใช้ trackpad บน iPad Pro ไปด้วยค่ะ ราคาก็น่าอัศจรรย์ใจมาก ๆ เลยนะคะ 11 นิ้วราคาอยู่ที่ 9,990 บาทค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่น 12.9 นิ้วเนี่ย ราคาก็กระโดดไปอยู่ที่ 11,690 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของมาเมื่อไหร่จะมารีวิวให้ชมกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ Magic Keyboard เนี่ยสามารถใช้งานได้กับ iPad Pro รุ่นก่อนหน้าด้วยนะคะ ส่วนในตอนนี้นะคะก็ใช้อันนี้ไปก่อนค่ะ เป็น Smart Keyboard Folio นะคะ รุ่นนี้ยังไม่มี Trackpad นะคะ ปรับปรุงมาให้ใช้กับ iPad Pro รุ่นใหม่เลยค่ะ โดยที่จะมีเพิ่มขนาดของกล้องหลังมานะคะ แล้วก็เพิ่มโลโก้ Apple นูนๆ เป็นแนวนอนอยู่ตรงนี้มาให้ด้วยค่ะ เคสนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้กับ iPad Pro รุ่นก่อนหน้าด้วยนะคะ มาตอบคำถามที่หลาย ๆ คนน่าจะมีคาใจอยู่นะคะ ก็คือ iPad Pro 2020 เนี่ยจะมีโอกาสที่จะงอเหมือนกับในรุ่นก่อนหน้าหรือเปล่า เพราะว่าหลาย ๆ คนน่ะเจอปัญหาเรื่องการใช้งาน iPad Pro เวอร์ชันก่อนหน้าไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มงอนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าพกพาไปไหนมาไหนใส่กระเป๋าใส่เป้บ่อย ๆ เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะงอได้สูงมากคำตอบในเวอร์ชันยาวก็คือว่าวัสดุการออกแบบแล้วก็โครงสร้างของ iPad Pro ปี 2020 เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเทียบกันกับ iPad Pro รุ่นที่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในเวอร์ชั่นสั้นก็คือ มีโอกาสที่จะงอได้เหมือนเดิมเลยค่ะ iPad Pro ใหม่นะคะ มีให้เลือก 2 ขนาดก็คือ 11 นิ้ว แล้วก็ 12.9 นิ้วค่ะ มี 2 สีคือสีเงินกับสีเทา Space Gray นะคะ มี 4 ความจุก็คือ 128 256 512 กิกะไบต์แล้วก็1 เทราไบต์ค่ะ มีทั้งรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวกับรุ่น Wi-Fi Cellular ที่ใส่ซิมได้ให้เลือกนะคะ ราคาเริ่มต้น 11 นิ้วอยู่ที่ 27,900 บาท และ 12.9 นิ้วอยู่ที่ 34,900 บาทค่ะ รุ่น Wi-Fi เนี่ยมีวางขายออนไลน์แล้วนะคะ ส่วนรุ่นใส่ซิมได้ก็จะขายประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แหละค่ะ นี่ก็คือรีวิว iPad Pro 2020 นะคะ พบกับซู่ชิงได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ